ตายละ
มันมีอย่างอื่นดอกนะ
ไหลปาก
จากฝุ่นบอกไป
ไฟเนี่ยเบิ้งพ่อยิมฮีเนี่ยเนาะพี่ผมมามีประโยชน์ยังวันเถอะเนี่ย
มีประโยชน์อย่างมันก็บ่มีไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ไป
ขาดเลย พี่น้องเบิ้งนะครับ
โอ้ย
ซ้ำหำผมเลยครับเนี่ย
หำ
พี่ยังไม่ค่อยเขียนเลยวะ
จับเลยคุ้นคักอีหลี คุ้นคือยังได้จับซุมือซุมือ
ไปครับกินข้าวนะ
นี่ฮาว
ไป
เอาจากไอ้
บางเอียน
ถ้าเป็นนั่นน่ะไป
เอา
ถ้าบ่หายก็ต้องแรงดันมัน
แวะซื้อเนื้อกันนะครับพี่น้อง เอาเนื้อครับ โลจักบาทครับ เอาผสมได้ไหมบ่
ผสมเชียงไหนก็ได้ละ
แบบซอยจูกับย่างเสือ
คือมันมีดีมากที่ไป
โอ้ เดี๋ยวเราเดินทางไปกระท่อมไร้ศีลธรรม กระท่อมอบายมุข
แบบว่าก็คือที่นี่ก็คือเฮียที่สุดแล้ว
ดูทางเข้าก็เฮียแล้ว
มาหากินกัน
มันบ่มี นี่ครับทางเข้า หลายๆคนอาจจะงงว่าพาไปยิ่งหนูบ่แมนเนี่ย
อันนี้คือเขาลองเรียกเพื่อนเขานะแบบว่า
เพื่อนเขาเยอะเพื่อนเขาเยอะ น้ำบอสสวัสดีครับ
ต้องเรียกชื่อครับเขานั่งกัน
น้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ welcome drink วะ
แมน
กินง่ายอยู่อันนี้ มันจะไม่แรงเหมือนหัวปลาข้อเนาะ นะ
กินง่ายกว่าซี่ซิง
โอ้ยนี่ปลาดุกหน่อยก่อนเนี่ย
นี่ปลาดุกหน่อย
เออ
วางไอ้มอน ครับผักงามแท้
บักเสีย ไปอัน
พอดีเลยกินน้ำซอยจุ โอ้เดียว เนี่ยติดไฟเลย มัน
มันเคียง
นุ่นใส่น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องที่ใส่แล้วมันบ่นี่
ที่แรกนะมันนี่เริ่มขยับขยายเดี๋ยว
อย่างนี้อยู่นี่คือได้สายยาว่ากระท่อมไร้ศีลธรรมเลย
แต่นี่ที่เดียวถ้าเป็นเพียที่พี่เอามันอ่ะมันเพียแกมันแบบมันขิวมันเหม็นอ่ะมันไม่เป็นจะกิน
ไหนเขาเบิ่งตับนะเขาให้ตับมาแต่ใด
เนี่ย เห็นไหมต้นเนี่ยมึงคนคิดด้วยกันดิ
เขาเอิ้นว่าแต่ยังตับ
ตับ
ถ้าตับใหญ่ดิ ตับ
บ
อ๋อมาเลยมาเลยไอ้ผู้อาวุโส
ร้องขี่กัน
อ๋อ
ตัวเพียนี่ผมบอกเพื่อนหลายเดียวที่พี่อันเป็น
อ๋อเพียไปตรงก้อนขาเสื้อ
ขาเสื้อขี่กันให้ขี่มันสะอาดแลคโตบาซิลลัส
เรียกว่าเพียก็ได้
ขี่มันสะอาด กินตอนนี้ได้ไหมเนี่ย กินตอนนี้ได้ไหม
เดี๋ยว
หิวเขาหิวเขา
ทำมาสิวะ
สดเรียบคำหนึ่ง
กัดส่วนไปดิใส่ส่วนซะบีบใส่ส่วน
บาถีกัดดากดูดเนาะ
พากันโดดเนาะ
หยิบเป็นหวานเย็นเร็วเนาะไอ้หวานเย็นสมัยนี้น่ะ
เอา ก็คือหวานเย็นเขาใส่อันถุง2 บาทตะกี้นะกัดดากดูด
อ๋อ
มูมีมูครบไหมพี่เดียมูพี่ไหม
ตีล้วนๆ
โว้ย กับเบื้องหยานะเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่
ไป ยังอีสานไอ้สำเนียงสำเนียงดีเนาะ เสียงตาเนี่ยผมเนาะรับตาตั้งให้ผมเนาะไหวเดี๋ยวมึงอย่าว่าเดี๋ยวกำปั่นหวีถอยบ่อตามึง
นี่
เด้
อันนี้ย่างนี่ตัวนี้เลย
เออไก่ย่างเนี่ยแหละพอแล้วจะมีแล้ว มันบางเลยเด้
ซอยหน่อยซอยกลาง
อาจจะยกไป
ไปจังไหน
เอาก็ซอยส
เฮ้ย
บอ
ซอยิบางๆหน่อย
หยีซอยอะไร
ไม่
อ๋อมันจะทำเป็นลูกเต๋า
ปาดเปียงปาดเปียงปาดเปียงอ่ะให้มันได้หีบจี
ไม่ให้มันแบะอย่างนี้บ่
เออให้มันตี เนี่ยไม่ให้มันออก มัดมันตีได้อยู่เด้
เออย่างแท่นหมูดิ คันเรือแสบแต่นอไกลอยู่นี่
ย่างไปเบิ้งอยู่ในซุ่มหน่อย ตัวนั้น500ย่างเบิ้งอยู่ไต่นะ
มันเป็นไงมันแทงย้อนยัง
ไต่ว่ามัน เอา มันแพงเงินพอเงินมันแพงเงินพอเงินแม่มันกว่า
มันงามบ่ หรอ
เอาพี่เหลี่ยม
พอ
พ่อเป็นคนจังหวัดใด มีบอกใกล้ตัวละ500ตัวซ้ำเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮา มันจะซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วมีเหรอ500
หรอ คือบ่ขายที่นี่
ฮะ โอ้
มาต้นตีนไง
ปล่อยออกมานี่อาจจะขาขาดได้เลย
เป็นไง
ขม บอกท่านได้ขม
เนาะ
ซ้ำเนี่ย
เอาปลาไป
เราเอ้ย
บ่ดีบ่ดีว่าน้องกับเอ้ยนะ
เดี๋ยวไปวางทันทีนะ
ไหนไปเหลี่ยมกินในเบิ้งนะคันแทนา
อ๋อโอ้ครูเทนานะครับ
มันเหนียวมันเหนียวเหนียวแทบ
มันเป็นสีนะครับตอนนี้ ผมยึดตัวนะครับ
ไม่พี่บอกมันมีคนไหมออกตอนนึง
ฮะ คนว่าสิมันเป็น
ตอนนี้ อ๋อ
เบื้องตัวครับตัว ในนี้ก็จะมีขี้นะครับขี้ล้วนๆเลยเมื่อกี้หญ้านี่
มึงว่ามันไปเข็นอ้อยมันไปตัดอ้อยมันไปแบกอ้อยมันไปเฮ็ดงานโรงพยาบาล
ฟังเสียงกรอบ คุณอะ
แล้วเบื้องนี้พี่มันแบบมัน
เนี่ยมันต้องจี้อ่ะผมบอกเลย
อุ้ยอ๋อ เฮ้ยมันหนุ่มเนาะ
แมน
จุนัด
อะไรไป
มึงกินผักบ่
ทำไม
พูดคูสะ
ไส้
บ่ได้ใส่มึงอยากบ่ล่ะ
เรื่องยังไงไหม
มาเก็บผักอยู่สวนครับไปกินกับ แก้ม อ๋อมีผักอะไรบ้างเนี่ย ไหนเนาะนี่เนาะ อย่างสิละ นะฮะเอาไปกินกับ ซอยจุเราโน้ตมือแต่ว่า มันล่างวะ
บ่ต้องล้างดอกมันออกอย่างนี้อยู่แล้ว
บ้า
แล้วเขาตัวปุ๊บเขาจับ
ก็ล่าง
เขาจับเพื่อเงา
อ๋อ แซ่บบ่ ปลามันแห้งเนาะ แต่ก็ดีปลาตัวนี้น้อยปลาสดๆเนาะจากทงเนาะเนาะ
ว่ากันไปนั่งกินข้างสถานีเพื่ออยู่ฟิวดีขึ้น
โง่ยังพยาธิ โอ้เนี่ยไม่ตัวนี้แม่
แม่นบอก
อืม
คือแดง
ไม่แดงจะว่าเลยนี่ครับถึงเนี่ยก็มันเสียด
อย่างพ่อมีอัน
เนื้อไหม
อืมเห็นไหม
ขามา2 อาทิตย์แล้วเนี่ยผมบอกนะ ขาไปแล้ว2 อาทิตย์แล้ววันเนื้อไม่ยุ่งไม่ต้องห่วงดอก
เนี่ยไม่อยู่ เพิ่นอัดไว้เพิ่นลืม
โอ้ตับไหม
แล้วเราจะทำรถล่ม
เอาบานแห้งวะ
หวานปะ
ไปไปมา
พี่ได้คลิปน่ะเอาได้คลิปร่วมกันนะเขากินซอยจูไปแล้วนะสองมือนะ
ไปเก็บผักแป๊บนึง
โอ้
พักหัวพวกเนี่ยบึ๊บ
เออพอมี
หมดเนี่ย
เออ สลัด
นี่นะครับมาไงมา
ไม่เรียนเนาะ
นั่งหัน
นี่เนี่ย
โอ้โหธนูมันน่ะ
เอาอันนี้มา
ผมเลยลนเรือสายหนึ่งมันดังแล้วมันดังแล้วมันยังดังมาดีไหมเก็บไปใส่ขีดสูตรไหม ผมก็เลย
โอ้เข้าเลย พูดไว้เลย
เออ
มา
ไหนฮะเกิดแต่ว่ามันซุ่มอยู่
น่าจะลองสตรอเบอรี่นะน่าจะสตรอเบอรี่เนาะ
มันจะหอมไปเลยนะ
บอกไปลองกินไปเบิ่งมันเหมือนสมุนไพรอะบางทีอะ สมุนไพรเลยล่ะแม่นบ่
มีนาย
มันยาดอง
คืออย่างเลย
มันขิว
อ๋อ
เออ
ซอย ต้นเพวัน
มันขิว ขิวผลไม้บ่แม่นว่าขิวแบบเหล่าขาวเด้แบบมันขิวกินขิวผลไม้
ซอย
ว่ามันนี่มันเททิ่มเดี๋ยว
มันจะเอาอันล่างใส่
บัดนี้คนมามัน ไอ้นี่เนาะ
เคี้ยวกับ
อันนี้เขาแล้วไม่อยากกิน
คน มวยกับความนะโยโย่
จำ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ยนี่หอม
เหรอ
เฮ้ยพี่น้องหนุ่มมึง
ถ้าบ่มีเส้นคำ
กินอย่างไร
เปล่าย่างมากง่ายไหม
ง่ายเดี๋ยวเกี่ยวไหม
ไปบัดนี้ป้าตัว โอ้ยหลานเลย โทรไป
เดี๋ยว
โทรแล้วโทรบอกวัน อันที่เพิ่นแล้วเลย
อีไอมันกับหูจักเดี๋ยวโทรหาปลามันก่อนเนาะ
หลุดผิดหลุดผิด อันนี้เสียบเหมือนมึงมีเหล่าเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้
นี่แซ่บดีเลย
มันใส่บักคนดำเดียว มันเตียวตายได้นะแต่ว่ามึง กินบักคนดำนี่แล้ว
เออมันแซ่บมันแซ่บ
แซ่บดีเนาะ
คือจังอยากแก้ไอเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
อยากแก้ไอเด็ก
โอ้ดีเห็นไข่แล้ว
มันจะบอกยังไงฟัง ไอ้ตะดู
โอ้ คนตับเดียวตัวประคานั่น
ห้อยเขาเนาะไปรับโดดกูนะ
เขาบ้าบอก
อยู่ที่คนย่างครับเนี่ย
เนาะ ย่างแบบไหน
หมอลำพูน
ย่างใส่ไฟเหรอครับ
คันในเมาเนี่ยเว้ยบัดทาเลย
ย่างใส่ไฟดิ อันเฮาไป
ใจทานบ่
ฮะ
ใจทานบ่
ไฟเหรอเนาะบ่ใส่ทานมันติดมันสุก
แขน เอาไปมาเบิด
เดี๋ยวเบิ่งดิเบิ่งดิฝีมือแดงบ่
โอ้โห
แดงจางปัง
เลือดเต็มท้องนี่ยังมีเนี่ย
ถ้าเนื้อสดๆนี่มันจะต่างอย่างกับเนื้อแบบ
แล้วเราก็เล่าออกไปอยู่นี้
ปลาแบบว่าโดนแล้วมันเป็นไงมันต่างกันบ่
มันเปิดไปตัดในไฟนี่แต่ว่าเรา
ต่างกันตัวเนาะมันสิ ติดหนัง
ต่อไฟเลยเนาะ
อ๋อมันจะติดหนัง
ไฟเขาเรียนออมจนหัว
ถ้าแบบสดๆนี่มันจะแบบ
เดี๋ยวนี้เราก็ปลูกแดงอ่ะ
มันจะหลอกแล้วรสชาติเนี่ย
รสเสียกันตัวเนาะบ่มัน
คือกันเนาะแซ่บคือกัน
ไปเจอกันอยู่
สิหวานมันสิฉ่ำ
อ๋อมันจะหวานกว่า
มันสิมีความ
เทียบละงานกีฬากัน
ฉ่ำบ่
ลูกสาวยิง
จุยส์
โอ้ยจุ๊ยส์
กับคนบ้านมุงไต่เนาะ
เอ้ยน้ำจิ้มพี่เนี่ย
แดง
ตักมาใหม่เนี่ย
มึงละปลูกแนวขายดีละ
ว้าย เสียบแล้วเนาะ
เนอะ
ปลูก
ช่วยเรากับปลูกกัน
พี่ละมั้ง
ปลูกคาพวกกัน
โอ้ยพี่กินเบียร์ได้น้อง
เอาล้มกัน
เบิ่งที่ไหนเบิ่ง
ไก่มันก็รู้
เขาต้อง
พี่น้องเอ้ย
ใส่กันจังซี่
ตัดแต่ขายเมื่อตัดแต่ส่ง
มีผักพร้อม
มีผักความ
ไปเราไม่ได้หรอก
บ้านเราไปนะ
สองมุมซื้อเรา
เอาบ่ทาวาเนี่ย
พี่น้องปองไปนะ
ลอง
น้องปองไปสุกุสุคนครับ
ป้าอมลำเป็นของผู้ใด
เอาไปกินยัง
ป้าว่าทางไง
เขากินปลา
ที่ของมันทุนไง
ปลาคอ
ตกกัน
ปลาคออยู่ใส่
ปลาคอยุสะ
นี่จังไหนคือจังไหนมา
เพิ่น
จับมามุดน้ำจับเอา
มังกร
เอาไอ้ข้าวเหนียวอุดดัง มุดลงไปจับเอาเลยนี่ได้ตัวนี้มา
มันดื้อเนี่ยทีแรกมันดื้อเนี่ย
มันดื้อป่ะ
ลงไปก็จับได้
กล้าเฮ็ด
สัตว์กันอยู่ใต้น้ำหมดแล้ว
จาน
เป็นไงล่ะพี่
ครับลูกทุ่งน้ำแข็งเสือ
เค็ม
เกลือล้วนๆน้ำจิ้ม ฝีมือเซฟเหลี่ยม
แต่มังก
ขามันยังบ่กล้า
ก็ต้องใส่ซอนต้องใส่ต้องห่อผักกันบ้านเนี่ย
ทุ่งเขาเอิ้นห้องขี่
อ๋อนี่ลูกทุ่งเราด้วยเนี่ย
ลูกทุ่งห้องขี่
เอ้ยกินเลยป่ะ
เราแซ่บตลอด
ก้อนนี้ไป
เนี่ยมันทำ
จะปลาหน่อยมากเกินนั่น
ถ้าเขาอยู่กับเขาอย่างครับถ้าเขาอย่างอยู่
กำลังเปลี่ยนนี่มันนี่
ติดหนังไป
น้ำมา
อ้าวเราหุ่นไหนยางมาโดน
สร้างแก้วได้สูบ
จุ่มเบิ้ง
แล้วเกานี่เราน้ำ
บ่เสียดายเสียดายแบบถ้าแบบญาติพี่น้องเพิ่นบ่มาหลายน่ะถ้าแบบว่าได้ไปถ้าพี่บ่ได้ไปสูบสานะโอ้โหม่วน
รอ
ม่วนลีเออสูบน้ำไปได้เห็นพวกมันลงไปจับปลาก่อนเสียดังคนหนึงดังไฟรออยู่เดิงนี่แหละโอ้ม่วน
นี่ละปลูกคือนี่ละนี่
ปลาไม่ได้
เออน้อยเอาไปกินปลา
เปียง
ไม่ยาก
เขาน้อย
เออ
มันหาปลาบ่เบิดดอก
บ่
นี่เด้แรงนี่ไปเบิ้ง
บ่ เออว่าจะไปเบิ่งยังไงเนี่ยเพราะว่าหยามันหลายอีหลี พี่เห็นบ่หยามันหลายหลายเออว่าจะไปอยู่เนี่ยยามแรงเนี่ยไปบ่
ไปเลยไปแล้วมัน
กินนะ
ไปด้วยกันบ่
ไปน้ำกัน
โอเคเอาบ่
มีบ่แบนบ่
มีอันนึงว่ะอันนึงอันนึงอันน้อยบ่ได้ซาดมีอันใหญ่
เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกัน
มาเดี๋ยวคอนเทนต์ไหมเราวันนี้ เดี๋ยวคอนเทนต์ไหม
แต่ตอนแรกเขาไปเบิ้งปลากันดิ อย่าบอกยากนะ
ก็มันง่ายนะนี่ละ
ถึงเบียร์ถึงสวยจูเนาะ
ไป
ผัง
ป้ามึงละจนนักบ่ได้ไปดอก
ไปลงแล้ว
ใส่ปลาเถอะ
เขาก็เรียก
คือบ้านอื่นในบ้านอื่นนี่แฮะ
มันบ่ขมมันวะ
ผมด้านผู้ต้องสี
มาใส่ปลา
แล้วมันกินไปมันจะหวานอ่ะผมไม่ขมแต่มันหวานอ่ะ
สองแฝดเลยนะ สองแฝดเลยนะ
เอาอีกสัก
เอา
นี่ฮะ
สิไปหาอีพอเด้อวันนี้เด้อ
มือเปลี่ยนนะ
ไปเปลี่ยนกระดอกลุงน้ำตาล
ใส่เอาไว้เห็นหนากูเห็นหนากู
เฮ้ยพี่เยอะๆพอนะ
ใส่ปลาใส่ปลา
บ่กินข้าวน้ำข่อย
ใส่ปลามันๆเนาะ เห็นหน้า มันกระตือ
เมากันด้วยเนี่ย
ขมอำลำ สุดยอด
มันแซ่บมันแซ่บแซ่บมันแซ่บ
เออแต่มันดิ นะครับหมดแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวนะ
ไปจอปลา
ไปจอปลาที่ว่าเข้าฟ้ากันแล้วแล้วด้วย
แมน
แล้วเข้าไปเบิ่งกัน
แมนครับ
ไปครับไป
มาครับ
ไปพี่เลี้ยงไปไหน
คือว่า ในเวลาแล้วนะในเวลานี่ ไปครับ
โชว์สมองนะ
พร้อมแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห
จะจ่ายเลยเหลี่ยมถุงหมวกเด้อ เสียงคอเนี่ยไม่ได้ห้องเออเนี่ย
ห้องไหน
เพราะว่าสมัยที่เงี้ยวไปเซเว่นน้ำกันมีปลาดุกปักมือผมเดี๋ยวผมเป็นห้องแข็งที่บ้านพี่
มึงโง่
ปากกันนะ
ครับ ขันแท้ขาด
แมงตีจะซึ้งหก
โอ้หนาววันนี้เพื่อจะลง
พูดนะเป็นบอกป่าด้วยนะ
ป่าละ
มันมีอย่างอื่นดอกนะ
ใส่ปาก น้องเลย
สักฝุ่นบอกไป
ไฟเนี่ยเบิ้งพ่อยิมฮีเนี่ยเนาะพี่ผมมามีประโยชน์ยังวันเถอะเนี่ย
มีประโยชน์อย่างมันก็บ่มีไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
โอ้
ไป
โอ้ เดี๋ยวโอ้ย
ยันไปยันเว้ย
ไอ้เหี้ยตกสารไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
สันดานเอ้ย โอ้โหคักแล้วซัด
โอ้
อย่าโยนขึ้นมาเด้อพี่ไม่น่าไม่ได้
โห ป๊าดหมาคักว่ะ
เบิ้งนะครับพี่น้อง
เห็นเป็นโตเลยเด้อ
พี่น้องเบิ้งนะครับ
โอ้ย
ซ้ำหำผมเลยครับเนี่ย นี่ โอ้ยตัวเด้
โอ้
โอ้ยมันเทียบใส่กันว้ายแมนเท่านั้นหำคู่กันเนาะ
เหี้ยเหี้ย ตัวใหญ่จัด โอ้ยตุ่มลึกเท่าพี่
ฮะ
ตุ่มลึกจะได้
พี่สาวกับพ่อดิพี่เหลี่ยมว่ามุดหา
มึงจะมาสาวเหี้ยอะไรล่ะมึงมาจับไว้นี่เพียง
เอาโยนมา
นี่ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
ไปกลับบ้าน
จะเผา
เดี๋ยวพี่จะไป
มันบ่มีไฟความหมายนะพี่เหลี่ยม ไฟมันบ่เจียงเอาเนี่ย
ก็มันไม่มีไฟไง
นอกจากจะไม่มีประโยชน์ยังเป็นพระราหัวหมีเนี่ยไฟ
ไหนมึงเนี่ยไฟมึงน่ะ
มันแจ้งเหรอมันดับแล้วเนี่ยเปีย
กลับมาเลยละ
ปล่อยมันดับไปปะไร
อาร์ต ตัวสำหามผมเลย
เออไปหาแนวใจก่อน จะสลอลงไปถ้าแตกอยู่
เอียตกใจปลา ปลาแดดเทียกับหนาเนี่ย
โอ้ไงทองคุยเลยมันเหรอ
เดี๋ยวเขาแคนที่แคน
ว่าอาจจะไม่เห็นผลนะ <laughs>
โอ้ มาน มากับเสียนเสียนหยัง
ป้าเดี๋ยวเกือบวะมา เดี๋ยวเกือบเว้ย
เกือบขาด
เดี๋ยวเกือบเว้ยเลย หวานเจี๊ยบเลย เขียนเลยนี่ก็มีอันนี่
ไอ้นี่มองไว้วะ
เออว้าวนี่ก็นี่
มันจะหายดิ
เว้ยไข่มันหายไปไหนไข่มันช่วยมันหายไข่มันหายไปรวด
อยู่ดีก็เด้อบักหลา
เอาไปล้างก่อนไหมพี่เหลืองเอาไปล้างก่อนบ่ เปลี่ยน เอาไปล้างก่อนสั่นแล้วมันล้ม
ล้างไหน
ชาบัวดิ
ห่วยมันจะล้นตาบัว
แล้วก็หายแล้วใส่ก่อน
แหม คนเมาหาปลา คนเมาหาปลาพี่น้อง ห่อไว้เลย ห่อเพื่อ
สวาจะแตก
ห่อเพื่ออย่างไร
ไปยังวะ
เฮ้ย
จะคูรู้เนาะคือมารอเลยเนาะ ไอ้มันจับผมเนี่ยไอ้มาสั่นนะ ไอ้มาผมไปเนี้ยมาสั่น
แน่จริงว่าจับกูแม่
กันว่าเจ้าข้าเจ้าขามันที่ละไอ้มาสั่น
นี่ไปกระแทหน้านี่
ฮะ
เป็นหน้าตาวันนี้เล่น มันบ่ไกลมันบ่ไปไกลหรอก
เอาไม้ไหนเพื่อนด้วย ก็บอกเพื่อนย้ำๆแล้วว่า
อาร์ตลงไปเมื่อกี้ ครับ
ว่ากูไม่เป็นเราวะ กูเป็นไหนละ
ไม่ใช่โอเว่นโอเว่นใครทั้งสิ้น
โอ้ผมดึกครับ จนนับลงมาบ่
อุ้ยจะลงซะน้องมันจะเปลี่ยนมึงอยู่ทั้งโคกแล้ว
เฝ้าป่า
น้องรักของพี่บักซัด
เด็กไหนพี่มันบ่มีวะหรอ
บ่เขา
พี่เอามันไปล้างได้ป่ะเนี่ยพี่
ฮะ
มอมแมมหมดไหม
บ่ต้องล้างเขาไปล้างอยู่บ้าน
มึงเบาดีๆเด้อเบาบ่ถึงงูกูนี่ จัดการมึงเด้อ
กูด่าไปดิ
ได้ยินเสียงตับๆที่ทั้งว่ามันป่า
ไอพี่เหลี่ยมขอความรู้นะเป็นอย่างป่ามันคือขึ้นมาถึงตุ่ม
ฮะ
ขอความรู้นะเป็นอย่างป่าคือขึ้นมาถึงตุ่ม
มันบ่มีอากาศหายใจครับ
อ๋อ
อยู่ในตุ่มบ่มีอากาศหายใจ
เราได้น้ำดิ
ในน้ำมันก็อยู่ได้บ่โดน จังไหนมันก็ต้องพุดขึ้นไปหายใจ
หรอ
แม่นครับ
อ๋อ มีป่า
อยู่หน้ากล้องนะ
<laughs>
หลังกล้องหน้าผมตั้งหมา
เออ
ว่าแม่นพี่น้องกันแล้วอ่ะ
เออ
น้องซัว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ขึ้นก่อนครับพี่น้อง ขึ้นก่อนครับทุกคน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน มันไม่มีแล้วโอ้ใครเอาปลามา
โอ้แล้วหำทีอยู่แน่นอน
โยนที่ก่อนตัวเดียวได้ตัวเดียว เอามายังนี่
เกี่ยวมั้งอย่าง
เออครับแผนกล่องมาเบิ่งโอ้ยผลงานมื้อนี้นะ คือว่า
ตัวทับแขนเนาะ
ซ้ำห
ซ้ำหำพี่ผม
เดี๋ยวพี่แหลมไปลองตอนเก่งเบิ่งเบิ่งคือยังหัวควายอยู่วะ
ำซ้ำหำพีวะเบิ่งดิล่ะซ้ำหำพี
ซ้ำหำพีแล้ววะ
คือยังหัวควายเสียกใช่ปะ
จับเลยคุ้นคักอีหลีคุ้นคือยังได้จับซุมือซุมือ
เออก็ยังจับเหี่ยวอยู่เนาะ
พี่ดีเด้อพี่ตกน้ำนี่คือไม่ได้แดกผมบอกนะ
เอ้า มาไปพอดีกว่า พี่พาไปล้างตีนนะ ไปกลับบ้าน
กลับบ้านด้วยครับเรียบร้อยแล้ววันนี้คือว่าก็ต้องยังมากมายเนาะเป็นว่าไอ้ไร
แอนครับ
แอดเรื่อย
แอกเมื่อยมึงท่ายอย่าง
เอาเดี๋ยว
รถเนี่ย
เออ Let's go bro.
ไป
คือว่าคักคักเติมสบายมื้อนี้นะ
แต่ตัวเดียวคุ้มเลย
ตัวเดียวคุ้มเลย มันรักป่าเขา
ย่างตัวทีเนี่ยเห็นเนาะ
เฮ้ยวายแล้ว
ย่างแล้วตัวนี้